เอาล่ะมาดูโจทย์ข้อนี้กันเนาะข้อนี้เขาบอกว่าเรายืนอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งหลังคาตัวนี้มันเบนทำมุมลงจากแนวระดับเป็นมุม phi เนาะเสร็จแล้วเราปาวัตถุก้อนหนึ่งขึ้นไปเป็น projectile แบบนี้คำถามก็คือเราต้องปาด้วยมุมเซตาเท่าไหร่ ระยะตกมันถึงจะไกลที่สุด ก็คือปัญหาการหา maximum length ของ projectile นั่นเอง แต่ว่าปัญหานี้มันต่างจากปัญหาปกติ ปัญหาปกติพื้นมันจะเป็นพื้นราบ แล้วเราก็รู้แล้วว่าคำตอบมันคือ 45 องศาเนาะ แต่เนี้ยพื้นมันไม่ราบ พื้นมันเบนลงไปข้างล่าง อันดับแรกเรามาเริ่ม set up ปัญหากันเนาะ เราก็ assume นิดนึงว่า projectile ตัวนี้มีความเร็วเริ่มต้นเป็น u แล้วตำแหน่งที่เวลาใดๆของมันเนี่ยให้เป็น xt แล้วก็ yt ตรงนี้เป็น origin เนาะ เสร็จแล้วแกน x ไปทางขวา แกน y ขึ้นข้างบน แต่แล้วเราก็จินตนาการนิดนึงว่า projectile มันต้องไปตกถึงพื้นที่ไหนสักที่หนึ่งถูกปะเราให้จุดที่มันตกเนี่ยมีระยะตามแกน x เป็น x ใหญ่ แล้วก็ y ใหญ่ prime ทีนี้เราก็สามารถเขียนสมการของมันได้เลยถูกปะจาก kinematic formula ก็จะได้ว่าตำแหน่ง x ที่เวลาใดๆของมันก็จะเป็น u cos theta t ตำแหน่งตามแกน y ที่เวลาใดๆของมันก็เป็น u sin theta t ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2ทีนี้ตอนที่มันตกถึงพื้นเนี่ยมันมีระยะตามแกน x เป็น x prime ถูกปะเพราะงั้น x prime ก็ต้องเท่ากับ u cos theta t prime เมื่อ t prime คือเวลาที่มันแตะพื้นพอดี เราก็จะแก้สมการนี้ได้ว่า t prime เท่ากับ x ส่วน u cos theta ระยะตามแกน y ตอนที่มันแตะพื้นก็เป็นลบ y prime ลบเนาะเพราะมันหันลงข้างล่างแบบนี้ เท่ากับ u sin theta t ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยพื้นมันเบนลงไปเป็นมุม phi ตรงนี้ถูกปะระยะตามแกน x ของเราคือ x prime ระยะตามแกน y ของเราคือ y prime เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า tan ของมุม phi เนี่ยเท่ากับ y prime ส่วน x prime นั่นเองหรือคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ y prime เท่ากับ x tan phi เราแทน y prime เท่ากับ x tan phi เข้าไปตรงนี้เนาะเสร็จแล้วแทนเวลาด้วย x ส่วน u cos theta เข้าไป มันก็จะได้สมการหน้าตาแบบนี้ออกมา ทีนี้เราก็จะเห็นว่าสมการนี้เป็นสมการกำลังสองเนาะ ถ้าเราจัดรูปนิดหนึ่ง เราจัดรูปสมการปุ๊บเราก็จะได้ว่า tan theta บวก tan phi คูณ x prime ลบ g ส่วน2 u กำลังสอง cos theta กำลังสองเท่ากับ x prime กำลังสองสมการนี้ก็จะเป็นสมการกำลังสองในตัวแปร x prime เราก็จะแก้หาได้นะว่า x prime เป็นเท่าไหร่ พอเราแก้ออกมาแล้วจะได้ว่า x prime เท่ากับ2 u กำลังสองส่วน g cos theta sin theta บวก cos กำลังสอง theta tan phi x prime ตัวนี้ที่เราแก้ออกมาได้คือระยะที่มันตกตามแกน x ถ้าเรายิง projectile ด้วยความเร็วต้น u และทำมุมเซตาทีนี้เราต้องการหาระยะตกไกลมากที่สุดถูกปะแล้วเราต้องการเปลี่ยนเซตาคือเราหามุมที่ทำให้มันตกไกลมากที่สุด เพราะงั้นปัญหาของเราก็เป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์เนาะ x ตัวนี้มันขึ้นกับทั้ง u แล้วก็เซตาแต่เราต้องการหาว่าเซตาเท่าไหร่ทำให้ x ตัวนี้มีค่ามากที่สุด เราก็หาได้จากเงื่อนไขอนุพันธ์อันดับหนึ่งของมันเป็นศูนย์ถูกปะก็คือ dx by d theta เท่ากับ0 factor ค่าคงที่นี้ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะแล้วก็ diff ข้างในนี้แล้วเซตเป็นศูนย์ได้เลยได้นะ diff cos ได้ลบ sin คูณ sin ก็เป็นลบ sin กำลังสอง diff sin ได้ cos คูณแล้วก็เป็น cos กำลังสองเนาะ diff cos กำลังสองถูกปะได้2 cos เสร็จแล้วคูณด้วย cos ก็คือลบ sin เนาะก็จะเป็นลบ2 cos sin ตัวนี้คูณ tan phi ข้างหลังจัดรูปนิดนึงเราเป็น cos กำลังสองลบ sin กำลังสองถูกปะ cos กำลังสองลบ sin กำลังสองเนี่ยมันคือ cos 2x เพราะงั้น cos กำลังสองเซตาลบ sin กำลังสองเซตามันก็คือ cos 2เซตาในหนึ่ง2 sin cos นี่คือ sin 2เซตาถูกปะแล้วก็ tan phi สมการนี้มันก็จะกลายเป็นสมการ tan phi เท่ากับ cot 2เซตาแต่แล้ว cot 2เซตาเนี่ยมันสามารถแปลงเป็น tan ได้ถูกปะโดยใช้ cofunction ช่วย tan pi ส่วน2ลบ x เท่ากับ cot x เพราะงั้นแทนพายส่วน2ลบ2เซตาเท่ากับ cos 2เซตาแล้วเราก็จับ 2 สมการนี้เท่ากัน จริงๆ มันไม่ได้เท่ากันแบบ unique value เนาะมันต้องมีบวก n พายส่วน2อะไรสักอย่างอีก แต่ช่างหัวมันไปก่อน ก็จะได้ว่า phi เท่ากับพายส่วน2ลบ2เซตาสมการนี้ก็จะแก้ได้ว่าเซตาเท่ากับพายส่วน4ลบ phi ส่วน2และนี่คือคำตอบเนาะ เราต้องยิง projectile ด้วยมุม phi โทษทีเซตาเท่ากับพายส่วน4ลบ phi ส่วน2ถึงจะมีระยะตามแกน x ไกลมากที่สุด